อะไรมาให้ อันนี้มันของเขา จะคาบของเขาไปไหนอ่ะ เฮ้ยน้องคอคือ น้อง น้องคาบอะไรมา น้องคาบอะไรมาแลกกันลูก อ๋อคิดถึงเหรอ เอาอะไรมาแลกน้อง น้องไปเอาอะไรมา น้อง น้องเอาอะไรมาคะ ตายแล้วลูก น้อง จะส่งดีไหม
ดูมันทำ พูดเล่น รู้เปล่า พูดเล่น ไม่ได้เอาจริง ดูมัน คาบลูกมาให้จริง อือหือ แม่คุณเอ้ย เอากลับบ้านไปด้วยนะ รู้เปล่า เอาลูกกลับบ้านไปด้วย พูดเล่น ไม่ได้เอาจริง โอ้โห น้อง กลับบ้านลูก กลับบ้าน เอากลับไปด้วยนะ ไม่เอา ไปเถอะ เอากลับไปด้วย เฮ้ย ชีวิต